สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาพบกับชมพู่กับ YouTube Channel ช่อง Biblioteca di Violet กันอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ชมพู่ก็จะมาพูดถึงหนังสือที่ชมพู่ไม่ชอบเอาซะเลยของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ปีนี้นะคะ ชมพู่อ่านหนังสือได้ทั้งหมด สี่สิบสอง เล่มค่ะ ซึ่งก็ถือว่าน้อยนะคะสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือแต่สำหรับชมพู่เนี่ย สี่สิบสอง เล่มโอเคแล้วค่ะ เพราะปกติชมพู่เป็นคนที่อ่านหนังสือช้ามากๆเลย คลิปนี้นะคะ ชมพู่ก็เลยเลือกหนังสือมาทั้งหมด ห้า เล่มจากกองที่ชมพู่ได้อ่านมาทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ ห้า เล่มที่ชมพู่เลือกมาชมพู่ไม่ได้จัดลำดับเลยนะคะ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยค่ะ ไม่ต้องจัดลำดับนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ หนังสือเล่มแรกของ list นี้นะคะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ Cat on the Scent ค่ะ ผู้แต่งก็คือ Rita Mae Brown แล้วก็ Sneaky Pie Brown นะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นแนว Cozy Mystery ค่ะ Cozy Mystery เนี่ย จุดเด่นของเขาก็คือเนื้อเรื่องคนที่ไขคดีจะไม่ใช่เป็นตำรวจหรือว่าเป็นนักสืบค่ะ ก็จะเป็นบุคคลทั่วไปอย่างเช่น พนักงานที่ห้องสมุด หรือว่าเป็นพนักงานที่อยู่ในร้านเค้ก หรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าของร้านบาริสต้าอะไรแบบนี้ก็มีค่ะ หนังสือเล่มนี้มีแมวแล้วก็บรรณารักษ์เป็นตัวดำเนินเรื่องค่ะ ตัวเนื้อเรื่องก็น่าเบื่อมากๆเลยนะคะ อืดอาดยืดยาดมากๆเลย แถมตัวละครในหนังสือเล่มนี้มีมากมายมหาศาลเลยค่ะ สมองอันเล็กๆของชมพู่นะคะ ไม่สามารถจดจำตัวละครทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมีทั้งคนนะคะ และไม่ใช่คนสองสามคนนะคะ เป็น community ค่ะ มีการเมืองเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีคดีที่ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ ส่วนตอนจบเนี่ยก็แย่มากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะอ่านทำไมมาต้อง สองสามร้อยกว่าหน้า แต่ว่าตอนจบแย่มากๆเลย รู้สึกเสียใจมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมากมายเกินกว่าที่ชมพู่จะรับไหวค่ะ ก็เลยเป็นหนึ่งในหนังสือที่ชมพู่ไม่ชอบเอาซะเลยในปีนี้ค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ The Boatman's Daughter ค่ะ ผู้เขียนก็คือ Andy Davidson นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยโอ้โห ชมพู่เอาเท้าก่ายหน้าผากเลยนะคะ เพราะเป็นหนังสือที่ภาษาอังกฤษยากที่สุดในปัตตภีเลยค่ะ ชมพู่นะคะ เป็นคนที่อ่านหนังสือภาษาอังกฤษได้ค่ะ แต่พอเจอหนังสือเล่มนี้เข้าไปนะคะ รู้สึกเหมือนตัวเองนั้นโง่เง่าเต่าตุนขึ้นมาเลยค่ะ เพราะมันเป็นหนังสือที่ภาษาอังกฤษยากมาก ด้วยความที่นักเขียนเขาพยายามที่จะใช้คำที่สวยหรู มันก็เลยออกมาเป็นคำที่ยากมหาปลัยเลยค่ะ และด้วยความที่คำศัพท์มันยากนี่แหละค่ะ ก็ทำให้ชมพู่ยากที่จะเข้าใจเหลือเกิน อ่านไปประมาณ สองสาม บรรทัดเอาอีกแล้วต้องแปลพจนานุกรมอีกแล้ว ทีนี้พอมันเจออย่างนี้บ่อยๆ ก็เริ่มเบื่อที่จะแปลแล้วใช่ไหมคะ ก็เลยไม่แปลเลยดีกว่า ขี้เกียจแล้วอ่ะ แต่ชมพู่ก็ยังพอเข้าใจเนื้อเรื่องอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ก็เลยเป็นหนังสือที่ชมพู่ไม่ชอบเอาซะเลยของปีนี้เหมือนกันค่ะ หนังสือเล่มต่อไปของ list นี้ หนังสือเล่มนั้นก็คือ The Silent Companion ผู้เขียนก็คือ Laura Purcell ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะเป็น Gothic Horror ค่ะ ก็คือเป็นหนังสือแนวสยองขวัญที่มีกลิ่นอายของ Gothic ค่ะ สาเหตุที่ชมพู่ไม่ชอบหนังสือเล่มนี้เลยคือ หนังสือเล่มนี้ใช้ภาษาอังกฤษแบบเก่าค่ะ เพราะว่านักเขียนตั้งใจที่จะทำให้หนังสือเล่มนี้เป็นแบบ historical ย้อนยุค แล้วก็มีกลิ่นอายของความสยองขวัญเข้าไป เขาก็เลยต้องใช้ภาษาอังกฤษแบบโบราณค่ะ ซึ่งด้วยความที่ประเทศไทยของเราภาษาอังกฤษที่เราเรียนเป็นภาษาอังกฤษยุคปัจจุบัน พอเวลาเราได้มาอ่าน fiction ย้อนยุคแบบนี้ ก็เลยทำให้เราเอ๋อนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เราเอ๋อเยอะมากนะคะ แต่ที่เอ๋อเนี่ยก็คือ บางครั้งเขาจะสลับ grammar ไปไว้ที่อื่นทำให้มันดูแปลกๆจากที่เราเรียนไป หรือว่าการใช้คำศัพท์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้ก็ต้องใช้ Google Translate กันบ่อยนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของความสยองขวัญเนี่ย ชมพู่คิดว่ามันก็ไม่ได้หลอนนะคะ แต่เข้าใจค่ะว่ามันเป็น psychological horror มากกว่า ซึ่งชมพู่ไม่ได้เป็นคนที่กลัว psychological horror เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำอะไรชมพู่ไม่ค่อยได้นัก เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เลยตกมาอยู่ใน list นี้เลยค่ะ หนังสือเล่มต่อไปก็คือ ninety-nine percent Mine ผู้เขียนก็คือ Sally Thorne ค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือ romance ค่ะ ชมพู่ตื่นเต้นกับการอ่านหนังสือเล่มนี้มากๆเลยค่ะ ตอนที่ได้หนังสือเล่มนี้มาใหม่ เพราะว่า หนึ่ง คุณซาลี่เนี่ยเขาเขียนหนังสือชื่อดังที่มีชื่อว่า The Hating Game ใช่ไหมคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่คุณซาลี่เนี่ยเขาเป็นคนเขียนค่ะ แต่พอได้อ่านจบลงนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมมัน <laughs> แย่อย่างนี้ อันดับแรกเลยค่ะ คือหนังสือเล่มนี้มีความ repetitive บ่อยมากนะคะ นั่นก็หมายความว่า เล่าเรื่องเดิมซ้ำกันตลอดเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเลยนะคะ อันดับสองเลยคือมัน hot mess มากๆเลยค่ะ มันมั่วซั่วปุยปู้ยำไปหมด ไม่สามารถจับจุดได้เลยนะคะ ว่าหนังสือเล่มนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ คือมันแย่มากเลย ไม่รู้ว่าบกปล่อยหนังสือเล่มนี้ออกมาได้ยังไงนะคะ อุตส่าห์ตื่นเต้นที่จะได้อ่านหนังสือของซาลี่นะคะ พออ่านจบก็ไม่ตื่นเต้นแล้วอะค่ะ รู้สึกเสียดายเงินมากเลย ถึงแม้ว่าได้หนังสือเล่มนี้มาจากร้านมือสองก็จริงนะคะ แต่ว่ามันเสียดายเงินนะเพราะหนังสือมันแย่มากเลย สรุปแล้วคือไม่ต้องไปซื้อค่ะ แย่มากๆเลยหนังสือเล่มนี้เสียดายเงินมากเลย หนังสือเล่มสุดท้ายของ list นี้ก็คือ Mexican Gothic ค่ะ ผู้เขียนก็คือ Silvia Moreno Garcia นั่นเองค่ะ ชมพู่นะคะ อุตส่าห์ตื่นเต้นกับการที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้สักที เพราะหนังสือเล่มนี้อะค่ะ เป็นหนึ่งในหนังสือที่น่ากลัวที่สุดของปี สองพันยี่สิบ ในเว็บไซต์ Goodreads เลยนะคะ สองเนี่ยโอ้โหยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยเขาก็มีความชอบหนังสือเล่มนี้มากๆเลยนะคะ ด้วยความที่ว่า hype จัดใช่ไหมคะอู้ทุกคนต่างคนต่างชอบ Goodreads ก็ใช่ย่อย โอเค ฉันก็ตื่นเต้นบ้างละกัน พออ่านจบปุ๊บ โอ้โห นี่ฉันอ่านอะไรลงไปเนี่ยหนึ่งเลยคือการดำเนินเรื่องช้ามาก หนังสือ สามร้อย กว่าหน้าเพิ่งมาสนุกหน้า สองร้อย กว่า ผ่านไปแล้ว สองร้อย กว่าหน้า แล้วจะให้มาสนุกกับร้อยหน้าที่เหลือเนี่ยเหรอ อ้าวมันเสียดายเงินมากเลย อันดับที่สองคืออุตส่าห์ตั้งใจนะคะ ในหัวสมองนะคะ ว่าหนังสือเล่มนี้มันต้องน่ากลัวแบบขนลุกซู่อะไรอย่างนี้แน่นอน พออ่านจบปุ๊บมันไม่น่ากลัวเลยค่ะ มันออกแนว dark fantasy มากกว่า ซึ่งเป็น category ที่ชมพู่ไม่ค่อยชอบอ่านนะคะ ชมพู่ไม่ค่อยชอบอ่านแฟนตาซีเท่าไหร่ และเล่มนี้เนี่ยมันออกแฟนตาซีมากกว่าออก horror อีก ก็เลย โอ้ย มันมัน frustrating อะค่ะ ก็คือมันแบบว่าหงุดหงิดไปหมด ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เข้าใจเลยนะคะ ว่าทำไมหลายคนถึงชอบหนังสือเล่มนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ แต่ละคนก็มี taste ที่แตกต่างกัน แต่หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ taste ที่ชมพู่ชอบเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ก็เลยตกอยู่ใน list นี้เหมือนกันค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ list หนังสือที่ชมพู่ไม่ชอบเอาซะเลยของปีนี้ค่ะ มีเล่มไหนที่เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ หรือว่ามีเล่มไหนที่เพื่อนๆอ่านแล้วแล้วมีความคิดว่า เอ้ย แต่ฉันชอบเล่มนี้นะ ก็มาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ชมพู่ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย